ลองดีดเปล่าๆไม่ต่อแอมนะ เสียงหวานๆไม่ต้องเอาใหญ่มาก สปริงที่มันเป็นสปริงที่ดีข้างด้านหลังเนี่ยครับมันทำให้เสียงกระเด้งมาก ถ้าเสียงป่ามันดีขนาดนี้ก็ไม่ต้องไปคิดถึงเสียงต่อแอมแล้วนะ ไม่มีเสียงเสียงมันไม่บี้อ่ะ เห็นไหมสายหนึ่งสว่างเปิด เพราะว่าคอพี่จะเป่าให้มัน ไม่ตรงมากเรเดียสทุกอย่างแบบให้มันได้เสียงเนี้ยไม่ต้องไปสนว่าคอจะต้องตรงเป๊ะอะไร ครับ สามารถเลี้ยงคันโยกแบบนี้ได้ ถ้ากีตาร์มวลไม้ไม่ดีจริงนะเราไป set up แบบนี้ตายนะ คันโยกลอยอย่างเงี้ยให้โยกได้อย่างเงี้ยเสียงมันจะปลิวอันนี้มันไม่ปลิวอ่ะ สปริงข้างหลังใช้สปริงอย่างดีสปริง Japan อย่างดีนะ ถ้าจำไม่ผิดถอดมาจาก Ibanez Japan รุ่นใหญ่ๆอ่ะ มันถึงจะโยกดี ด้วยใจครับขอบคุณมากนะครับตั้ม ครับสวัสดีครับตั้มสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับขอให้มีความสุขมากๆเลยรวยนะ ขอให้ผ่อนตรงๆอย่างนี้ตลอดไปนะเดี๋ยวพี่ให้ราคาพิเศษ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ 28 ธันวาคม 67 นะตั้ม พี่ set up ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ selector จากเดิมเนี่ยมันเป็น 3 ทางพี่เปลี่ยนเป็น 5 ทางให้แล้วเพื่อเล่นได้กว้างนะครับ คันโยกสามารถกดได้ นะครับเสียงเปล่ายังหนาเลยอะ งัดได้กดได้นะครับ กด นะครับเล่นได้กว้างมากลายไม้สวยมากนะครับ มันน่าจะเป็นกีตาร์ Japan อยู่แล้วเราดูก็รู้แล้วนะครับจำได้ว่าพี่เคย search เจอครั้งหนึ่งแต่ว่าข้อมูลหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้พี่ save ไว้ที่ไหนไม่รู้ครับปีเก่า เพจหลังไม่มีเขียน Japan นะแต่เราดูก็รู้เนอะ รูปด้านในมัน body ที่เจาะก็ส่งเป็นภาพนิ่งไปให้แล้วนะครับ ก็จะมีรอย แบบนี้บ้างนะครับกำลังสวยนะครับไม้สวยมาก นะครับ คันโยกก็โยกได้งัดได้นะครับ21 fret สวยคอขาว นะ fret ยังโอเค นะครับก็พวกริ้วรอยตามเนี้ย ชาเลตนะครับ ชาเลต Thunder Uncle นะครับ เกสซาวนะครับ มาดูสภาพกันสวยมากเนาะ หนักนะหนักพอประมาณ Fender ญี่ปุ่นนั่นแหละ ด้านหลังก็สวย ริ้วรอยตามสภาพเลยนะครับหย่องมันเป็น Made in Japan ชัวร์แหละ อันนี้เป็นหย่องเดิมๆที่มันมากับมาเลย มันเป็นกีตาร์ Japan นั่นแหละ ต่อให้เพจหลังมันไม่เขียน Japan ก็เถอะ ลายไม้ด้านในก็โอ้โห เลื้อยเข้ามาเลย นี่ครับเลื้อยเข้ามาถึงข้างในเลยนะลายไม้ สปริงพี่เปลี่ยนเป็นอย่างดีให้นะครับ สปริงอย่างดีนะมันถึงได้โยกได้งัดได้นะครับ ให้ดูลายไม้นะ โอเค เพจหลังจะไม่มีเขียน Made in Japan นะ สวยมากครับหย่องเขียน Made in Japan แล้วเป็นฐานเต็มอยู่แล้วครับ STC Made in Japan นะครับ เนี่ย เราคุ้นตากันดี คอติด Bird Eye มาด้วย เห็นไหมครับ ติด Bird Eye แล้วลายสวยนะครับ ลายเป็น curve เลย ลายสวยมาก หัวต่อไม้นะครับ ต่อไม้ตรงนี้นิดนึง สวยตามสไตล์กีตาร์ยุคเก่าวินเทจรุ่นเก่านะครับ เห็นชัดไหมเนี่ย Bird Eye แล้วก็อันนี้ต่อไม้ตรงนี้นะครับ ตรงหัวโต Bird Eye สวยมาก โอเค สวยลุยต่อเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายที่จองไว้นะ เดี๋ยวหมดตัวนี้ก็ต่อ Epiphone เลยลุยครับ